สวัสดีคุณผู้ฟังและน้องๆเยาวชนที่น่ารักทุกท่านนะคะ ช่วงนี้ก็พบกับนิทานกฎแห่งกรรมนะคะ เรื่องราวของบาปบุญคุณโทษ ซึ่งแต่ละคนนะคะ ก็จะต้องได้รับผลการกระทำที่เขาเหล่านั้นได้ทำเอาไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือว่ากรรมชั่วก็ตาม ค่ะในวันนี้นะคะเราไปรับฟังเรื่องราวของชายผู้หนึ่งนะคะ ชายผู้นี้นะคะ เขาได้รับรู้ว่า เขาได้ก่อกรรมอะไรเอาไว้ ก็แต่เมื่อ วันที่เขาใกล้ที่จะละจากโลกนี้ไปแล้ว ลองฟังเรื่องราวของชายผู้นี้ดูนะคะน้องๆ นับตั้งแต่ถนนใหญ่ตัดผ่านหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ความเจริญก็ได้ถาถมเข้ามาทุกรูปแบบ เรียกได้ว่า ที่ไหนเขามีอะไรกัน ในหมู่บ้านก็จะพลอยมีกับเขาไปด้วย อย่างไอ้ร้านที่มีเลข7กับเลข11สีเขียวๆแดงๆจู่ๆมันก็ได้มาโผล่ที่กลางตลาด เขาใช้เวลาในการตกแต่งจัดของขึ้นชั้นไม่ถึง3วัน มันก็เปิดไฟสว่างจ้าท้าทาย มีของขายตลอด24ชั่วโมงกันได้แล้ว มันน่ามหัศจรรย์ไหมล่ะ เสียงวีดวอร์ด สวัสดีค่ะจะรับอะไรดีคะ พนักงานในร้านนั้นก็จะทักทายลูกค้าด้วยน้ำเสียงแล้วก็ประโยคเดียวกันเช่นนี้ คนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านพากันส่ายหน้า แล้วก็พูดว่า เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ ก็ไม่เคยเห็นอะไรที่มันเป็นแบบนี้ ทุกวันนี้ คนเราไม่ต้องรู้จักหลับจากนอนกันแล้วหรือไง คนสมัยนี้ มันจะต้องซื้อต้องหากันทั้งวันทั้งคืน มันเป็นไปได้ยังไง แต่มันก็เป็นไปแล้ว หมู่บ้านที่เคยเงียบสงบ สมัยก่อนโน้นพอพลบค่ำ ผู้คนก็จะถือว่าเป็นเวลาไปพูดคุยไปเยี่ยมหากัน หนุ่มจีบสาวสาวจีบหนุ่มพ่อบ้านแม่เรือนเดินไปหากัน พูดคุยกันผิงไฟบ้าง ช่วยกันแกะหอมแกะกระเทียมเม็ดถั่ว เลือกข้าวสารข้าวเปลือกอะไรก็ว่ากันไป คุยกันได้สักมื้อสักคราวก็จะกลับบ้านกลับช่อง วิถีชีวิตของชาวบ้าน ล้วนเป็นมาเช่นนั้นเนานานมาแล้ว ผู้คนอยู่กันอย่างสงบสุข ต่างอุ่นใจ แล้วก็ดูแลกันมาด้วยวิถีเช่นนี้สม่ำเสมอ พอยุคสมัยที่เปลี่ยนไป มีทีวี วิทยุเข้ามาถึง ทุกบ้านก็จะมีเหมือนกันหมด พอตกค่ำปุ๊บ ต่างคนก็ต่างอยู่บ้านใครบ้านมัน ดูทีวีละครอะไรก็ว่ากันไป เวลาจะเยี่ยมจะหากันก็แทบจะไม่มี เพราะว่าต่างคนก็ติดละครกันเสียแล้ว คนพูดคุยกันน้อยลง เดินหากันน้อยลง ก็เพราะว่ามีโทรศัพท์ นึกถึงใคร จะเล่าเรื่อง มีธุระอะไร คุยกันก็แค่กดปุ่ม ทุกวันนี้ก็ไม่ต้องเสียเวลาเดินไปหากันอีกแล้ว แต่มาถึงตอนนี้สังคมในหมู่บ้านเปลี่ยนโฉมหน้าไปอีกแล้ว เพราะว่าแสงไฟสว่างโร่จากไอ้ร้านแบบนี้เอง ที่ทำให้คนจะต้องตื่นตาโพลง เจ๊กกอก เป็นชายชราชาวจีน เจ้าของร้านขายของชำเก่าแก่ประจำหมู่บ้าน เจ๊กกอก ได้นั่งเอามือเท้าคาง มองที่ร้านที่ไฟสว่างแล้วก็เปิดตลอด 24 ชั่วโมง ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับร้านของตนเองอย่างช้ำใจ เศร้าหงอย แล้วก็มีบ้างที่เครียดแค้น จนนึกอยากจะให้ใครเอาระเบิดมาถล่มให้มันพังพินาศไปต่อหน้าต่อตาซะเลย นานแค่ไหนแล้ว ที่แกผูกขาดเป็นเจ้าของร้านค้าประจำหมู่บ้านนี้มาโดยตลอด แล้วก็เกือบช่วงชีวิตของแกเห็นจะได้ มัน 25 ปีหรือ 26 ปีกันแน่ ที่แกนั้นได้เป็นเจ้าของร้านขายของชำแห่งนี้ แล้วก็อยู่ที่นี่ มาตั้งแต่ยังไม่มีเมีย จนเดี๋ยวนี้ได้เป็นอากงของหลานเหลนตั้ง 6-7 คนเข้าไปแล้ว พอมีร้านแอร์เย็นฉ่ำเปิดไฟสว่างตลอดทั้งวันทั้งคืนเช่นนี้ขึ้นมา พวกเด็กๆวัยรุ่น ก็พากันไปมั่วสุมที่หน้าร้านที่ว่านี่ แทนหน้าร้านขายของชำของแกแทนแล้ว มันน่าช้ำใจนัก ตรงสามแยกนี้ ตรงที่ร้านของแกตั้งอยู่ มันได้เคยเป็นที่ชุมนุมสวนเสเฮฮาของคนทุกเพศทุกวัยในหมู่บ้าน เพราะถ้าใครบอกว่า จะไปร้านเจ๊กอก ย่อมเป็นอันรู้กัน ว่าจะไปทำไม และการไปนั้น มันหมายถึงจะต้องมีเงินแน่ๆที่ผ่านมานั้น การบอกใครว่าจะไปร้านเจ๊กอก ก็เป็นเหมือนสัญลักษณ์หนึ่ง มันมีความหมายที่คนทั้งหมู่บ้านเคยชินกันมานานเนา อาจจะไปเพื่อพบปะกัน พูดคุยกัน ยืมเงินกันใช้เงินกัน ทุกเช้าบ่ายสายค่ำ ร้านของเจ๊กอกเคยมีคนหนาตา เดินเข้าเดินออกกันเสมอ แต่นับแต่นี้ไป คนจะเริ่มพูดถึงร้านเจ๊กอกกันน้อยลง แล้วก็อาจจะเลือนหายไปในที่สุดก็เป็นได้ เดี๋ยวนี้ ร้านของเจ๊กอกเงียบเหงาลง ใครๆก็ว่า ต่อให้แกมายืนกวักมือโบกเรียก ก็ไม่มีเด็กคนไหนมันอยากจะแวะมาซื้อของ เพราะว่าพวกเขาวิ่งโร่ไปเหอของใหม่กันหมด เฮ้ย เนี่ยเขาว่าห้างใหญ่อ่ะจะมาเปิดใกล้ๆเรานี่แล้วนะ ดีสิ ข้าน่ะว่าไอ้ร้านนี้น่ะมันเล็กไปแล้วล่ะ บางอย่างนะข้าน่ะอยากจะได้ถุงใหญ่กว่านี้ร้านเนี้ยก็ไม่มี เนี่ยถ้าห้างนั้นน่ะมาเปิดนะแกเอ้ย เดินได้ทั้งวันไม่มีเบื่อกันเลยล่ะ มีร้านที่เปิดทั้งวันทั้งคืนไม่ทันไร พวกชาวบ้าน ก็พากันตื่นเต้นกระดีกระด้ากันอีกแล้ว เมื่อได้ข่าวว่า จะมีห้างใหญ่กว่าร้านสะดวกซื้อร้านนี้ มาเปิดใกล้ๆอำเภอที่พวกตนอยู่นี้ และถ้ามันเป็นเช่นนั้นจริงๆร้านขายของชำกระจอกกระจอกแบบร้านของเจ๊กอก มันคงจะล้มหายตายจากไปจากสังคมชนบทในเร็วๆนี้เป็นแน่แค่ไม่กี่ปีมานี้เอง พอมีถนนสายใหญ่ข้ามจังหวัดตัดผ่าน พอมีข่าวว่าห้างใหญ่จะมาเปิด ผู้คนก็ได้หลั่งไหลมาอยู่ที่นี่กันทุกสารทิศ จากนั้นไม่นาน ห้องเช่าห้องแถวก็เกิดขึ้น คนต่างถิ่นก็พากันหลั่งไหลมาอยู่จนไม่รู้ว่าใครเป็นใครแล้ว แต่เจ๊กอก กลับนั่งกุมศีรษะ ร้านของแกเงียบเหงากว่าเดิม แค่ไอ้ร้านเล็กๆไฟสว่างจ้านั่นแค่ร้านเดียว มันก็ทำให้รายได้ของแกหดหายไปเกือบหมดแล้ว แล้วนี่ ถ้าห้างที่ว่านั่นมาเปิดอีก แกก็คงจะต้องปิดร้านหนีท่าเดียวเท่านั้น จะเอาอะไรไปสู้เขาได้ ไม่มีทางรอดแน่ๆเว้ย สงสัยจะต้องปิดกิจการว่ะ แกได้หันไปบอกเมียคู่ทุกข์คู่ยากหลังจากเปิดร้านแล้ว ทั้งคู่ได้นั่งเฝ้าดูคนฝั่งโน้นคึกคักมาตั้งแต่ไก่โห่ ผู้คนทุกเพศทุกวัยพากันไปที่โน่น ราวกับมีแม่เหล็กดึงดูด บางคนเดินมาแค่จะทักทายสองเฒ่าคนค้าขาย เสร็จแล้ว ก็จะก้าวเท้าไปที่ร้านโน้น แบบไม่มีตะขิดตะขวงใจกันเลย มันคงจะไปซื้อของที่ร้านเราไม่มีขายแล้วมั้งแก ถ่านไฟฉายเนี่ยนะ ทำไมร้านเราจะไม่มี ร้านเจ๊กกอกน่ะเคยมีขายตั้งแต่ไม้จิ้มฟันยันเรือรบ แล้วทำไมกะไอ้แค่ถ่านไฟฉายกระจอกกระจอกเช่นเนี้ยร้านเราจะไม่มีวะ เขาก็คงจะไม่ได้ซื้อแต่ถ่านไฟฉายอย่างเดียวหรอกน่าเฮีย เขาคงจะซื้ออย่างอื่นด้วยนั่นแหละ อย่างอื่นหรือไงวะ อย่างอื่นอะไรวะ หน่อยไม่รู้จักบุญคุณคน เวลาพวกมันไม่มีเงินมาซื้อเคยมาแปะโป้งอ้วยังยอมเลยแล้วเดี๋ยวนี้ดูสิเดินผ่านร้านเราไปหน้าตาเฉยไอ้พวกคนเฮงซวย น่าเฮีย ตอนนี้มันยังใหม่อยู่เดี๋ยวพอพวกเขาหายเห่อแล้วอ่ะเขาก็คงจะกลับมาซื้อเราเองนั่นแหละ ลื้อน่ะยังหวังอยู่อีกหรือไงว่าพรุ่งนี้จะกลับมาน่ะ ยิ่งถ้าห้างใหญ่มันเปิดขึ้นมาเองอย่าหวังเลยวะว่าเราน่ะจะทำมาค้าขายได้นะ เก๊กซิมจริงๆว่ะ เมื่อพูดเสร็จ เจ๊กอกก็เดินขึ้นบันไดไปชั้นบน แล้วแกก็ขังตัวเองเงียบอยู่บนนั้นทั้งวัน ถ้าเมียของแกหรือว่าพวกลูกหลานไม่มาตามลงไปกินข้าวข้างล่าง ก็อย่าหวังว่าแกจะลงไปเอง ใบหน้าของเจ๊กกอกเครียดขรึม ผมชี้ตั้งโดเดกระเซิงไม่เป็นทรง ผิวของแกซึ่งขาวซีดอยู่แล้วในยามนี้ ดูทั้งซีดเซียวราวกับไม่มีเลือดหล่อเลี้ยง เช่นเดียวกับแววตา ซึ่งนับวันจะแข็งทื่อไปทุกที ชายชาวจีนวัยชรา ค่อยๆนั่งลงตรงขอบเตียง ร่างผอมๆนั้น เหม่อมองออกไปทางหน้าต่าง ซึ่งมองเห็นสามแยกเบื้องล่างได้อย่างชัดเจน ที่ถนนทางแยกฝั่งตรงข้ามซึ่งแกยังคงเห็นร้านนั้นสว่างโร่ แล้วแกก็ได้ยินเสียงวีดวอด ดังจากประตูเลื่อนอัตโนมัติของร้านนั้น มันได้ดังทุกครั้งที่ประตูนั้นได้เลื่อนเปิดปิดอย่างชัดเจน วีดวอดสวัสดีค่ะจะรับอะไรดีคะ เสียงนั้น มันได้ดังเสียดลึกเข้ามาในขั้วหัวใจ แล้วมันก็ทำให้แกรู้สึกเจ็บในอกขึ้นมาทันควัน อาการนี้มันเพิ่งเป็นมาไม่นานนี้ เจ็บเสียดในอก เหมือนจะขาดอากาศหายใจ เจ๊กอกรู้สึกเหนื่อยที่จะหายใจ อะไรทำนองนั้น แกไม่ได้บอกเรื่องนี้ให้ใครรู้เพราะว่าไม่อยากให้ใครมายุ่มย่ามกับชีวิตของแก ลำพังแค่ไอ้ร้านบ้าๆร้านเดียวนั้น แกก็รำคาญหัวใจจะแย่แล้ว ถ้าจะกินจะนอนจะเดินจะต้องมีใครมาวุ่นวายด้วยอีกแกคงบ้าแน่ๆวีดวอร์ด ได้ดังอยู่ในหัวสมองของเจ๊กกอกตลอดเวลา เจ๊กอก ได้เอามือซ้ายกุมหน้าอก มือขวายันตัวเองจะลุกขึ้น แต่แล้ว ร่างผอมๆนั้น ก็กลับทรุดฮวบลงกับพื้นในทันใด แกยังมีสติดีอยู่เมื่อล้มใหม่ๆ แกพยายามแข็งใจจะลุกขึ้น แต่ทว่า เรี่ยวแรงที่ดูเหมือนว่าจะมีนั้น มันกลับหมดลงเพียงแค่กระดิกนิ้ว แกหมดสติลงในเวลาจากนั้นไม่นานนัก เจ๊กอกได้มารู้สึกตัวอีกทีก็เมื่อหนังตาสัมผัสได้ถึงความสว่างจ้าเกินเหตุ นี่แกอยู่ที่ไหนกันนะ นรก หรือว่าสวรรค์กันแน่ วีดวอร์ด สวัสดีครับจะรับอะไรดีครับ เสียงนั้น พลันแล่นเข้าสู่มโนสำนึก เหมือนกับว่ามันจะมาพร้อมกับความสว่างจ้าที่เห็น แกยังไม่อยากจะลืมตาในวินาทีนี้ ชายชราแกกลัวเหลือเกินว่า ตัวเองจะลืมตาตื่นขึ้นมากลางร้านนั้น ที่แกเกลียดแสนเกลียด เงาดำๆวับวับแวมแวมผ่านไปมา แกได้ยินเสียงคนไหวกายสวบสาบอยู่รอบๆตัวแก แต่แกก็ยังไม่ยอมลืมตาตื่น ขออยู่นิ่งๆไปอีกสักเดี๋ยว หรือว่าสักนานๆก็ได้ เจ๊กอกไม่อยากรับรู้ความจริงอะไรอีกทั้งนั้น แกคิดอยู่ในหัว เนี่ย ตั้งแต่ผัวแกออกจากห้อง ICU มา ก็ยังไม่ตื่นเลยหรือไง เสียงเคยคุ้นนั้น มันได้ดังอยู่ใกล้ๆหูของเจ๊กอกนี่เอง เสียงนั่น มันเป็นเสียงพี่สาวของเมียแกนี่นา แล้วมันมาสารแหน่อะไรอีกนี่ ชายชราคิด ใจหนึ่งก็อยากจะลืมตาขึ้นมา แล้วก็โบกมือไล่ หรือว่าด่าแรงๆให้มันไปพ้นๆ เกลียดขี้หน้านัก แต่อีกใจหนึ่ง ก็ยังอยากจะอยู่นิ่งๆแบบนี้ ทำไมมันเหนื่อยนักนะ นี่แกอยู่โรงพยาบาลแล้วใช่ไหม เสียงเดินของคนทั้งคู่เคลื่อนที่ไปยังโซฟา เสียงทรุดลง และทั้งสองก็นั่งคุยกัน เจ๊กอก นิ่งฟังเรื่องที่ทั้งคู่พูดคุยกัน จนแทบจะลืมหายใจ เอียด นี่เองยังจำเรื่องของไอ้ทรงได้ไหม เสียงนั้นยังเซ้าซี้กับเมียของเจ๊กอกไม่เลิก นี่อีพี่เมียบ้า มันจะบ้าพูดเรื่องไอ้ทรงบ้าบอลนั้นทำไมกันตอนนี้ เรื่องมันนานมาแล้ว นานมากแล้ว จำได้สิทำไมหรือไง เสียงเมียของแกโต้ตอบกับพี่สาว นี่ถ้าแกไม่แกล้งหลับอยู่อย่างนี้ จะขอตบหน้าเมียสักเพียก ไหนสัญญากันแล้ว ว่าจะไม่เอ่ยถึงไอ้ชื่อคนนี้ขึ้นมาอีก ให้มันตายไปพร้อมกับร้านมันนั่นแหละ ทำไมนางเมียตัวดีมันถึงไม่รักษาสัญญาวะ เจ๊กอกนึกโกรธแต่ก็ยังคงนอนฟังเรื่องต่อไปอีก แกก็อยากรู้เหมือนกันว่า พี่เมียแกจะมาไม้ไหน และนางเมียของแกนั้นมันจะว่ายังไง พี่นะ อยู่ในเหตุการณ์วันที่ไอ้ทรงมันจะตายด้วยนะเอียด พี่น่ะไม่มีโอกาสเล่าให้แกฟัง เพราะคิดว่าเรื่องแกกับเขาอ่ะมันก็ผ่านมานานแล้ว แล้วมันก็คงไม่สลักสำคัญอะไรนัก แล้วอีกอย่าง เจ๊กกอกมันไม่เหมือนคนอื่นฉวยพลั้งมามันทำแกเจ็บเนื้อเจ็บตัว พี่ก็จะพลอยบาปไปด้วย ทำให้ผัวเมียเขาทะเลาะกัน แต่มาถึงตอนนี้แล้วอ่ะ พี่ก็เห็นผัวแกน่ะเจ็บหนักอย่างนี้ ก็เลยอดนึกถึงเรื่องวันนั้นไม่ได้ว่ะ อ้าวแล้วมันมาเกี่ยวอะไรกับผัวฉันล่ะพี่ จะว่าไปแล้วอ่ะมันก็คงไม่เกี่ยวกันหรอกนะ ถ้าเมื่อคืนน่ะพี่ไม่ฝันซะก่อน ถ้าไม่ฝันพี่ก็คงจะไม่มาหาแกที่นี่หรอกว่าเอียด พี่น่ะรู้ว่าเจ๊กกอกน่ะมันเกลียดพี่อย่างกับอะไรดี ถ้าไม่ฝัน พี่ก็คงจะลืมเรื่องเก่าๆเดิมๆนั้นไปหมดแล้วล่ะ ไม่น่าเชื่อนะเอียด เรื่องมันผ่านมาจนเกือบจะ30 ปีเข้าแล้ว ใช่ มันไม่ใช่น้อยๆเลย และทุกวันนี้นะ บางทีฉันก็ยังรู้สึกผิดกับไอ้ทรงเขาอยู่ แต่มันก็คงเป็นกรรมนะเอ้ย ว่าไหมล่ะ มันเป็นเรื่องของโชคชะตา ฉันน่ะคิดซะว่า ฉันกับเขาน่ะคงไม่ได้เป็นคู่กัน ไม่ได้ทำบุญร่วมกันมา เราก็เลยต้องจากกันแค่นั้น และตอนนี้ไอ้ทรงเขาก็ตายไปแล้ว ฉันก็ขออโหสิกรรมให้เขาแล้ว ฉันรู้ว่าฉันน่ะ ผิดที่ทำให้เขาผิดหวังเสียใจ แต่คนเราน่ะ มันก็จะต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิต แกคิดอย่างนั้นมันก็ถูกนะเอียดเพราะตอนนั้นน่ะแกไม่รู้ความจริง ถึงพี่เองก็เหมือนกันแหละ แต่พี่น่ะมารู้ความจริงตอนที่ไอ้ทรงน่ะมันตายไปแล้ว มันก็ไม่มีความหมายเพราะว่าคนน่ะมันตายไปแล้ว แกเองน่ะก็อยู่กับเจ๊กกอกมีลูกหลานเป็นสิบ พี่ก็ไม่อยากรื้อฟื้นเรื่องราวให้มันได้อะไรขึ้นมา มันไม่มีประโยชน์กับใครเลยว่ะ อ้าวแล้วพี่เอ้ยฝันว่าอะไรล่ะ ในฝันนะ ไอ้ทรงน่ะมันมาหาพี่มันมาบอกพี่ว่ามันจะมาลา แล้วมันก็ฝากมาลาเอียดด้วย มันบอกว่ามันหมดหน้าที่แล้วและไอ้ทรงอะนะ มันบอกว่ามันเฝ้ารอมาจนถึงวันเนี้ยมันก็จะไปแล้วล่ะ มันจะมาขออโหสิกรรมกับเองด้วยนะเอียด แต่กับไอ้คนที่มันตายมันว่ามันไม่จำเป็นต้องขอโทษเพราะว่าใครทำอะไรไว้ มันก็จะต้องชดใช้กรรม และไอ้ทรงมันยังบอกในความฝันด้วยนะ ว่าวันที่คนคนนั้นใกล้ตายน่ะเขาจะรู้เองแหละว่าเขาได้ก่อกรรมอะไรไว้ ถึงตอนนั้น มันจะรอดูอย่างสาสม พี่ใครทำให้ไอ้ทรงตายล่ะ ไม่ใช่เขาเป็นลมตายหรอกหรือ เขาช็อกที่รู้ว่าเขาลอบเผาร้านฉันไม่ได้ แต่ร้านตัวเองน่ะกลับวายวอด จนสิ้นเนื้อประดาตัว พอรับความจริงไม่ได้ ไอ้ทรงก็เป็นลมตายนี่นาพี่ โธ่เอียด รู้ไหมล่ะ ก่อนไอ้ทรงมันจะตายอะนะ มันเล่าให้ผัวพี่ฟังว่า คนที่เผาร้านน่ะไม่ใช่เขาแต่เป็นร้านคู่แข่ง มันจะเป็นใครไปได้ ถ้ามันไม่ใช่ผัวแกน่ะ เพราะทั้งหมู่บ้านตำบลเราเนี่ย สมัยก่อนนั้นก็มีแต่สองร้านนี้เท่านั้น ที่ได้ขับเคี่ยวกันเอาเป็นเอาตายกันมาตลอด คู่เนี้ยมันยื้อแย่งกันทุกอย่าง ก่อนตายอะนะ ไอ้ทรงมันบอกว่า มันไม่รู้เลยว่าการเมตตาเจ๊กกอก เจ๊กจีนที่มันพามาทำมาหากินที่บ้านเกิดนี่ด้วยอะ มันจะเป็นการชักศึกเข้าบ้าน และที่สุดเจ๊กกอกมันก็ได้ทุกอย่างไปครองคนเดียว มันได้ทั้งแกได้ทั้งเป็นเจ้าของร้าน มันแค้นใจมากที่ถูกหลอกถูกทรยศ จนต้องตายอย่างกับคนไร้ค่าแบบเนี้ย เสียงทั้งคู่นั้นเงียบไปแล้ว เจ๊กกอกฟังไป ก็ตกตะลึงไป แกคาดไม่ถึงเลยว่า เรื่องที่แกได้ทำเอาไว้เมื่อนานเนามาแล้วจะกลับมาปรากฏในตอนนี้อีก ตอนที่เขาใกล้จะตายอย่างนั้นหรือ เจ๊กกอก ได้ดำดิ่งไปในอดีต เขาได้เห็นภาพของตัวเองกระเซาะกระเซิงอยู่ข้างถนน แล้วชายผู้นั้น ชายคนที่ชื่อทรง ก็ชวนให้เขาไปทำงานด้วย พอเขาจะกลับบ้านเกิด ก็ชวนตนกลับไปด้วย มันจะมีอะไรดีไปกว่าที่จะได้พบหนทางทำมาหากิน เจ๊กอกยินดีตามทรงไป ไปตายเอาดาบหน้า ดีกว่าอยู่อย่างอัตคัด ยื้อแย่งกันทุกอย่างในเมืองกรุงนี่ เมื่อทั้งคู่มาถึงผืนดินอันอุดมบ้านเกิดของทรง เจ๊กอกก็ได้ช่วยทรงทำงานทุกอย่าง ทั้งคู่ได้เอาเงินทุนที่เก็บหอมรอมริบมานั้น ลงทุนทำการค้าเล็กๆซื้อมาขายไป ซื้อข้าวซื้อกระเทียมจากชาวบ้านไปขายในเมือง เมื่อซื้อสินค้าในเมืองพวกเสื้อผ้าอาภรณ์เครื่องสำอางกลับมาขายที่บ้านเกิด เพียงไม่กี่ปีกิจการค้าก็ดำเนินไปด้วยดี แต่ทว่าหนทางชีวิตของทั้งคู่ ก็กลับพลิกผัน จากเพื่อน ทั้งคู่ ได้กลายเป็นศัตรูกันไปแล้ว ทั้งๆที่รู้ว่า ทรงกับเอียดนั้นเขารักกันมาก่อนแล้ว แต่เจ๊กกอกผู้มาทีหลัง กลับกลายเป็นผู้ชนะ ยิ่งพ่อแม่ของเอียด รังเกียจเจ๊กกอกมากเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งอยากจะเอาชนะ ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ต้องเอาด้วยกล เจ๊กกอกแยกร้านออกมาเปิดเอง เขาได้ใช้กลยุทธ์ทางการค้าทุกอย่างเท่าที่เขาจะคิดได้ ทั้งเอาขี้หนู เอาทรายละเอียดไปปนข้าวสารข้าวเปลือกของทรง แล้วก็ขายตัดราคา ซื้อตัดราคา เขาได้ทำทุกอย่าง เท่าที่ความละโมบโลภมากในหัวใจจะสั่ง คิดอยู่แต่ว่าการทำการค้ามันก็เป็นเช่นนี้ มือใครยาวสาวได้สาวเอา ร้านของทรงมีคู่แข่งไม่ถึงปี ก็มีอันวอดวายไปจากเปลวเพลิง ชาวบ้านทั้งตำบลรู้แค่ว่า ต้นเพลิงนั้นมาจากร้านของเจ๊กอก เพราะว่ามีคนเห็นทรงถือแกลลอนน้ำมันวิ่งเข้าร้านเจ๊กอกออกมาก่อน แล้วยังไงไม่ทราบ ฝ่ายที่ร้านวายวอด กลับกลายเป็นร้านของทรงเอง เขาถูกจับเพราะว่ามีพยานรู้เห็นแน่นหนา หนำซ้ำ คนกลับคิดว่า เขาแค้น ที่เจ๊กกอกแย่งเอียดไปได้ หลังเอียดแต่งงานได้ไม่นาน ทรงก็ตายอย่างคนอนาถา ความจริงก็คือเงินของเจ๊กกอกทั้งนั้น ที่ทำให้ทรงในสายตาชาวบ้าน กลายเป็นผู้แพ้ที่คลุ้มคลั่ง ถึงขั้นคิดจุดไฟเผาร้านเจ๊กกอก กะจะคลอกเจ๊กกอกกับเมียให้ตายคากลองเพลิง แต่ทว่า กรรมมีจริง แทนที่ร้านเจ๊กกอกจะมอดไหม้ มันกลับกลายเป็นร้านของทรงแทน ชาวบ้านทั้งหมด เชื่อกันอย่างนั้นมาโดยตลอด และคนที่รู้เรื่องนี้ดี ก็มีเพียงคนเดียว ก็คือคนที่นอนอยู่บนเตียงนี่ เจ๊กอกเชื่อเช่นนั้นมาตลอด เขาไม่ไปวัด เขาไม่เชื่อเรื่องกรรมดีกรรมชั่ว เขารู้แต่ว่า ความอดอยากยากแค้น เป็นสิ่งที่เขาไม่พึงปรารถนา และอะไรที่เขาอยากได้เขาจะต้องได้ แม้จะต้องทรยศหักหลังใครก็ตาม ที่มาขัดขวางความเจริญของตนเอง เจ๊กอก ปวดกระบอกตาตุบๆน้ำตาของเขา เริ่มไหลซึมออกมา จะทนแสงสว่างอันเจิดจ้านี้ได้อีกเท่าไหร่ ลมหายใจเหมือนจะติดขัดอีกแล้ว เสียงคุยกันของพี่น้องคู่นั้นที่มุมห้อง ก็เริ่มแว่วเข้ามาให้ได้ยินอีกแล้ว จริงหรือไงเอ้ยที่ว่าไอ้ทรงน่ะไม่ได้ทำตายจริง พี่กับผัวพี่ก็เชื่อเช่นนั้นนะ แต่จะบอกเอียดไปทำไมเพราะว่าเอียดก็แต่งงานแต่งการไปแล้ว พี่กับผัวพี่ก็เลยตามเลย นี่ถ้าพี่คิดแก้ไขตั้งแต่ตอนนั้นนะ บางทีไอ้ทรงน่ะมันอาจจะตายตาหลับ ไม่มาตามจองเวรกับเจ๊กกอกถึงขนาดเนี้ย ที่แท้ เป็นไอ้ทรงเองหรือไง ที่ทำให้การค้าเราไม่เคยเจริญร่ำรวย ทำให้เราน่ะ เจอคู่แข่งที่ไม่มีวันจะเอาชนะได้ แล้วก็ทำให้ลูกหลานเราอ่ะมีแต่ปัญหาเสียเงินเสียทองไม่หยุดหย่อน เดี๋ยวคนนั้นป่วย เดี๋ยวคนนี้เจ็บ คนนั้นทะเลาะเบาะแว้งกันตลอด และที่บ้านฉันน่ะมีแต่เรื่องวุ่นวายหาความสงบสุขแทบไม่ได้ ก็เพราะวิญญาณของไอ้ทรงอ่ะ อาฆาตแค้นหรือไงเนี่ย วีดวอร์ด สวัสดีค่ะจะรับอะไรดีคะ เจ๊กกอก ได้ยินเสียงนั้นดังขึ้นอีกแล้ว เสียงจากร้านคู่แข่ง ที่แกไม่สามารถเอาชนะได้ แกเจ็บแน่นในอก จนแทบหายใจไม่ได้อีกแล้ว นี่ถ้าแกรู้เสียแต่ตอนนั้น แกจะไม่ขัดขวางเลย ที่เมียแกคิดจะซื้อที่ผืนนั้นเก็บไว้ แต่แกกลัว ว่าเมียจะเก็บเอาไว้เป็นอนุสรณ์รักถึงแฟนเก่าหรอกนะ แกจึงไม่ยอมให้เมียซื้อ และที่สุดพอคนอื่นซื้อไป เขาก็เอาไปขายต่อให้ไอ้ร้านวีดวอร์ด มาเปิดไฟเปิดร้านเย้ยฟ้าท้าดินให้แกแบบนี้ แล้วมันก็เป็นศัตรูคู่อาฆาต ที่ทำให้แกหายใจไม่ออกแน่นไปหมด แกไม่รู้จริงๆว่า แกจะหาหนทางอะไรมาเอาชนะไอ้ร้านนี้ได้ จู่ๆ ประตูก็เปิดออก เจ๊กกอกสะดุ้งสุดตัว แกเปิดตากว้าง แล้วแกก็ได้ยินเสียงวีดวอร์ดนั้นชัดเจนและฉับพลันนั้น แกก็ช็อกตาเหลือกค้าง เมื่อเห็นหน้าคนที่เปิดประตูหัวเราะร่า เดินเข้ามาพลางถามว่า จะรับอะไรดีครับ นั่น มันเป็นทรง คู่ปรับเก่าแก่ของแกนั่นเอง ทรงคนที่ตายไปแล้วเมื่อ20 กว่าปีก่อน เจ๊กกอกดิ้นพลาดอยู่บนเตียง มือข้างที่ไม่มีเข็มน้ำเกลือกุมหน้าอกเอาไว้แน่น หน้ากากออกซิเจนหลุดลุ่ย ผู้หญิงสองคนในห้องส่งเสียงร้องตกอกตกใจ เรียกพวกพยาบาล รีบพากันวิ่งวุ่นหาหมอกันยกใหญ่ สัญญาณชีพจร ของจีนชรา เงียบลงไปแล้ว เมื่อหมอวิ่งเข้ามาถึง ตาของเจ๊กกอกเบิกค้างโพลง ราวกับว่า เขาได้พบกับสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในชีวิต นี่ถ้าเอียดได้บอกใครๆไปว่า มรณกรรมของเจ๊กกอกเกิดขึ้น เพราะว่าแกเกลียดเสียงวีดวอด เจ๊กกอก ตายเพราะความเกลียดร้านเล็กๆนั่นสุดหัวใจ จะมีสักกี่คนที่เชื่อ แต่ถ้าเป็นเอ้ย พี่สาวของเอียดไปบอกใครๆว่า มรณกรรมของเจ๊กกอกมันได้เกิดขึ้น เพราะกรรมที่แกได้ทำไว้กับทรง เมื่อ20 กว่าปีก่อน ก็คงจะมีคนเกือบ 100% ที่เชื่ออย่างไม่มีข้อแม้ใดๆ เพราะว่าทุกคน ต่างรู้ดีกันอยู่แล้ว ว่ากรรมนั้น มันได้ทำงานอย่างทรงประสิทธิภาพเสมอ ค่ะกฎแห่งกรรมนะคะคุณผู้ฟัง เขาได้ทำงานของเขาอย่างเที่ยงตรงที่สุด
ให้สว่างไสว ในดวงจิต มองไปแล้วใจก็คิดว่าทุกทิศมีแต่เรื่องกลง ทุกคนเกิดแก่เจ็บตายที่วายจะต้องเสื่อมลง ตัดโลภโกรธหลงตั้งจิตจำนงให้อภัยเรื่องร้ายจะกลายเป็นดี ทำจิตให้ว่างเมื่อใดความสุขยิ่งใหญ่จะบังเกิดมี ทำจิตให้ว่างเมื่อใดความสุขยิ่งใหญ่จะบังเกิดมี
ค่ะผลกรรมนะคะได้เกิดขึ้นกับชายชราที่มีชื่อว่าเจ๊กกอกนะคะน้องๆ ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะในการบอกเล่าให้น้องๆได้รับทราบนะคะว่าผลแห่งกรรมนั้นนะคะมันมีอย่างแน่นอนขึ้นอยู่ว่าระยะเวลาของการให้ผลนั้นมันแตกต่างกันออกไปนั่นเอง กรรมดีกรรมชั่วมีผลเสมอนะคะน้องๆฉะนั้นความดีเป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้องรีบทำและก็สะสมเอาไว้นะคะ ค่ะวันนี้นิทานกฎแห่งกรรมหมดเวลาอีกแล้วขอบพระคุณในการติดตามรับฟังนะคะหวังว่าน้องๆคงจะได้ข้อคิดดีๆในนิทานกฎแห่งกรรมที่เราได้นำไปเสนอทุกๆวันนะคะวันนี้นิทานกฎแห่งกรรมลาไปก่อน พบ